สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลอีกหนึ่งครั้งนะครับผมมาพร้อมแนวทางคัดเน้นๆให้ทั้งหมด สี่ คู่เลยนะสำหรับบอลไทย สอง คู่และบอลโลก สอง คู่นั่นเองนะครับอ่าแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งนะผมใครมีความคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะผมอยากได้เพิ่มเติมในคอมเมนต์มาแล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะผมใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้ที่ผมมาจัดให้นะผมก็เปิดหัวที่บอลไทยกันเลยนะผมเป็นคู่เมืองทองเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนกับทางแบงคอกนั่นเองนะครับเมืองทองนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดของเขานะเก็บชัยชนะได้สองเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งส่วนทางแบงคอกนะผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะฟอร์มต่างกันนิดเดียวแต่คู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับผมในฤดูกาลที่แล้วนะก็ต้องมองเลยว่าใครเป็นเจ้าบ้านนะผมก็ชนะไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ทั้งคู่เลยมาดูนัดล่าสุดของทางเมืองทองนะครับผมก็เพิ่งแพ้เชียงรายมาถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมก่อนหน้านั้นไปเสมอหนองบัวพิชยะนะครับผมแล้วก็ เสมอกับทางขอนแก่นมานะครับผมสามนัดหลังสุดของเมืองทองคือไม่ชนะใครเลยกับกันกับแบงคอกนะครับผมก็เพิ่งเสมอประจวบมานะครับผมก่อนหน้านั้นไปเยือนเทโรก็แพ้มานะผมและต้อนรับการมาเยือนของทางลำพูนนะผมก็ชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับถ้ามองในเรื่องลำดับตอนนี้นะผมก็ต้องมองว่าเมืองทองนะครับผมอยู่ลำดับที่สิบเอ็ดเลยนะผมสิบสี่นัดเก็บชัยชนะได้เพียงแค่สามนัดเสมอไปหกและแพ้ไปถึงห้านะใช้คำว่าฟอร์มกำสุดๆเลยนะกับกันกับแบงคอกนะตอนนี้อยู่ลำดับที่สี่นะสิบสี่นัดชนะแปดเสมอสามแพ้ไปสามนะครับแต่ถ้ามองจากสองทีมนี้แล้วนะครับผมก็ต้องมองว่าสถิติที่เคยเจอกันมาแต่ละนัดนะผมสกอร์เนี่ยขั้นต่ำคือมีแน่นอนสามประตูนะครับจบ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่ สอง สอง บ้างอะไรบ้างนะครับผมก็มองแล้วนะผมแล้วช่วงปัจจุบันนี้ก็ต้องมองว่าของเมืองทองเนี่ยฟอร์มถือว่าเป็นทีมกลางๆจริงนะฟอร์มไม่ได้ดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะผมกับแบงคอกที่ฟอร์มช่วงนี้ก็เริ่ม drop ลงมาเหมือนกันจากที่ว่าฟอร์มดูโดดเด่นอยู่นี้ก็ drop มาเหมือนกันนะผมต่างคนต่างที่ว่าฟอร์มดูกำกับนะคู่แต่นัดนี้นะผมก็ใช้คำพูดว่าเป็นบิ๊กแมตช์ได้เลยนะผมแต่ถ้าให้มองจริงแล้วคู่นี้นะผมก็จะมองว่าโอกาสที่จบสกอร์สูงมีอย่างมากนะผมเพราะว่าสองทีมนี้นะผมก็เป็นทีมรุกด้วยกันทั้งคู่นะนัดนี้ถ้าให้ผมมั่นใจจริงแนะนำไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมมาจัดให้นะผมก็เป็น บี จี ปทุมเปิดบ้านต้อนรับกันเบียงทางเชียงรายนั่นเองนะครับ บี จี นะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มดูแย่มากสำหรับปีที่แล้วกับปีนี้คือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับผมห้านัดหลังสุดของทาง บี จี เนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสามนะส่วนเชียงรายนะผมชนะสองเสมอสองแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับ แล้วคู่นี้นะผมที่เคยเจอกันในนัดในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมก็ต้องยอมรับเลยว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละหนึ่งนัดนะผมก็เป็นทีมไปเยือนชนะนะเออแล้วมาดูนัดล่าสุดของทาง บี จี ปทุมนะครับผมก็เพิ่งพ่ายให้กับทางราชบุรีมิตรผลมาถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับผมเออพ่ายฟอนตาเล่นะครับผม สามหนึ่ง แล้วก็ แพ้โขทัยหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ดูฟอร์มของทาง บี จี นะผมถือว่าดูก่ำมากนะช่วงนี้นะครับกับกันกับทางเชียงรายนะผมนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะเมืองทองมาได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งนะผมแพ้บุรีรัมย์ สี่หนึ่ง และเสมอชลบุรีนะครับเชียงรายก็มาตรฐานเขาทรงนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่า มันมันถามว่ามันดูแย่ไหมมันก็ดูแย่แหละแต่ถ้ามองแล้วก็ยังดูดีกว่าทาง บี จี เยอะนะครับช่วงนี้นะครับแล้วไม่ให้มองในเรื่องลำดับตอนนี้นะผม บี จี อยู่อันดับที่เจ็ดนะสิบสี่นัดเก็บชัยชนะได้หกเสมอสามแพ้ไปถึงห้าส่วนเชียงรายนะผมอยู่ที่ห้านะครับผมสิบสี่นัดนะผมชนะหกเสมอห้าแพ้ไปเพียงแค่สามนัดนะครับแต่ถ้ามองคู่นี้นะผมสองทีมก็อย่างว่านะตอนนี้คือ บี จี มีปัญหาหลักๆคือแนวรับรั่วมากนะครับผมแล้วมาเจอเกมรุกของทางเชียงรายมีโอกาสที่จะเสียประตูสูงมากนะผมแต่ต้องมองอีกอย่างหนึ่งว่าทาง บี จี นะผมเกมรุกเขาก็ไม่ได้ดูแย่นะผมยังมีมาตรฐานที่พอใช้ได้อยู่แต่ยังไม่ถึงกับว่าดีแต่ถ้าให้มองโดยรวมจริงแล้วคู่นี้นะผมที่ผมจะมองไว้ก็คือสกอร์สูงอีกหนึ่งคู่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะผมแนะนำไปได้เลยนะผมว่าสกอร์สูงแน่ๆคู่นี้จิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับ แล้วเราวนกลับไปดูบอลโลกกันบ้างดีกว่านะครับผมที่ผมมาจัดให้ก็เป็นคู่ฝรั่งเศสเจอกับทางเดนมาร์กนั่นเองนะครับฝรั่งเศสเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะส่วนเดนมาร์กชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองสถิติเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่อง head to head ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับผมก็เป็นเดนมาร์กกดฝรั่งเศสไปถึงสองนัดเลยนะ <laughs> ก็ฝรั่งเศสยังไม่ชนะเดนมาร์กเลยสำหรับปีนี้นะครับมาดูฝรั่งเศสนัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งชนะออสเตรเลียมานะครับผมถึงสี่ประตูหนึ่งนะและมาดูนัดแรกของทางเดนมาร์กมาเหมือนกันก็เพิ่งเสมอกับตูนิเซียมานะครับถ้าให้มองจากคู่นี้แล้วนะผมก็ต้องมองว่าฝรั่งเศสดูเป็นต่อแทบทุกทางนะผมทั้งเรื่องชื่อชั้นนักเตะนะครับผมเรื่องทั้งฟอร์มการเล่นนะแล้วก็เรื่องที่ชนะนัดนี้ได้เข้ารอบแรงกดดันอาจจะดูน้อยกว่าทางเดนมาร์กเยอะนะครับผมเพราะว่าถ้าเดนมาร์กยังแพ้อีกนะครับผมก็จะมีแค่หนึ่งคะแนนก็ยังดูแห้งไปเลยนะครับผมแต่ถ้าให้มองจริงคู่นี้นะผมถามว่าฝรั่งเศสจะทำได้ไหมผมมองว่าทำได้แน่นอนนะครับผมฝรั่งเศสช่วงนี้ ฟอร์มกำลังกลับมาแล้วกำลังดูดีแล้วผมประธานเป้ก็เริ่มจ่ายบอลเริ่มอะไรแล้วนะผมยังไม่ได้มาห่วงบอลเล่นเป็นประธานเป้เหมือนเดิมนะผมก็เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าฝรั่งเศสน่าจะกดยับเหมือนกันนะผมนัดนี้ขอมองไปที่ฝรั่งเศสไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะผมก็เป็นอาร์เจนตินาเจอกับทางเม็กซิโกนั่นเองนะครับอาร์เจนตินาเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้ไปหนึ่งก็แพ้ไปที่แพ้ซาอุนั่นเองนะครับผมนัดนั้นผมให้ซาอุไปด้วยนะครับส่วนทางเม็กซิโกนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับคู่นี้นะครับผมเจอกันบ่อยมากนะผมก็เจอกันมาหมดสิบครั้งนะครับผมเป็นอาร์เจนตินาชนะไปถึงแปดนะผมและเสมอเพียงสองนัดนะครับผมแล้วครั้งล่าสุดนะที่อาร์เจนตินาแพ้กับทางเม็กซิโกเนี่ยต้องย้อนกลับไปปี สองพันสี่ เลยนะครับผมก็สิบแปด ปีที่แล้วนะก็ที่เหลือเป็นทางอาร์เจนตินาชนะหมดเลยนะครับมาดูนัดล่าสุดของทางอาร์เจนตินานะก็เพิ่งแพ้ซาอุมานะผมก็ใช้คำว่าเซอร์ไพรส์ได้เลยนะแต่นัดนั้นนะผมให้ไปที่ซาอุด้วยผมจำได้เลยแล้วก็ต้องยอมรับว่าซาอุไม่ได้เล่นแย่นะผมอาร์เจนตินาไม่ได้เล่นแย่นะผมแต่เขาวางแผนกับดักล้ำหน้าได้ดีมากนะผมก็ต้องยอมรับเลยนะตอนนั้นคือทางอาร์เจนตินาเล่นเกมไวไม่ได้เลยกับการกับเม็กซิโกนะผมก็เพิ่งเสมอโปแลนด์มานะครับผมและถ้าให้มองในเรื่องลำดับ FIFA ranking นะก็อาร์เจนตินาตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะส่วนเม็กซิโกอยู่อันดับที่สิบสามนะผมว่าถือว่าห่างกันนิดนึงถ้าดูจากคู่นี้แล้วนะครับผมอย่างอาร์เจนตินานะครับผมถ้ามองในเรื่องชื่อชั้นก็ดีกว่าอยู่แล้วนะผมในเรื่องนักเตะก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมเม็กซิโกก็ช่วงเปลี่ยนถ่ายอย่างที่ผมบอกไว้นะครับอาจจะ โชว์ฟอร์มได้ดีไหมก็ดีอาจจะมาเปิดเกมรับหนักๆนะผมแต่ถ้ามองจริงแล้วนะผมแชมป์เก่าของโคปาอเมริกาเนี่ยจะมาตกรอบในรอบนี้นะผมก็ดูว่าน่าจะยากนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าอาร์เจนตินาวันนี้น่าจะมีพลังฮึดกดเม็กซิโกยับแน่ๆนะผมนัดนี้ขอมองไปที่ทางอาร์เจนตินาได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็จัดไปเน้นๆทั้งหมดสี่คู่นะผมตัวแรกนะที่ผมจัดไปให้ก็คือสูงเมืองทองคู่ที่สองก็มองไปที่สูงเชียงรายนะผมคู่ที่สามมองไปที่ฝรั่งเศสคู่ที่สี่มองไปที่อาร์เจนตินานะครับผมแต่อย่าลืมนะผมก็ใครมีความคิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้และอีกอย่างหนึ่งใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ